วิญญาณ ณ ผาเมฆา ท่ามกลางสายหมอกหนาที่ปกคลุมยอดเขา รถโดยสารเก่าคร่ำครึจอดสนิทที่ทางเข้าหมู่บ้าน ภวินก้าวเท้าลงมาสัมผัสพื้นดินที่ชื้นแฉะ แสงแดดยามบ่ายสาดส่องผ่านม่านหมอกลงมาเป็นลำแสง กระทบใบหน้าคมสันของเขาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ภวิน หมอกที่นี่ไม่เคยจางลงเลยนะ เหมือนมันกำลังรอให้ผมกลับมาติดกับอีกครั้ง เขามองเห็นอินผู้เป็นพ่อยืนรออยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ แววตาของชายชราดูเข้มขรึมและลึกลับเกินกว่าที่เขาจำได้ อิน แกกลับมาเพราะหน้าที่ หรือกลับมาเพราะหนีอะไรบางอย่างไม่ได้กันแน่ภวิน ภวินเดินลึกเข้าไปยังน้ำตกท้ายหมู่บ้าน เสียงน้ำที่ตกลงกระทบหินดังกึกก้อง ที่นั่นเขาพบกัญญา หญิงสาวที่มีใบหน้าสงบนิ่งงดงามดั่งรูปปั้น เธอกำลังก้มลงวักน้ำขึ้นมาล้างหน้า ผิวพรรณของเธอขาวละเอียดสะท้อนแสงแดดเป็นประกาย กัญญา คนเมืองอย่างคุณไม่ควรมาเดินเล่นในป่าลึกตอนพระอาทิตย์ตกดิน แสงที่นี่หลอกตาคนเก่งมานักต่อนักแล้ว ผมไม่ได้มองแสง ผมกำลังมองคุณ คุณดูเหมือนคนที่หลุดออกมาจากภาพถ่ายที่ผมเคยบูรณะ ในบ้านไม้หลังเก่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับและความชื้น ก้อย น้องสาวตัวน้อยลากภวินเข้าไปในห้องเก็บของใต้ดิน แสงเทียนสลัวเผยให้เห็นกองภาพถ่ายเก่าที่มีรอยจุด ก้อย พี่ภวิน ดูรูปนี้สิ ทำไมพี่กัญญาในรูปเมื่อห้าสิบปีก่อน ถึงได้มีใบหน้าเหมือนพี่กัญญาตอนนี้เป๊ะเลยล่ะ ภวินจ้องมองภาพหญิงสาวในรูปด้วยหัวใจที่เต้นรัว ภวิน อย่าให้พ่อเห็นรูปนี้เด็ดขาดนะก้อย เรื่องนี้มันชักจะแปลกเกินไปแล้ว คืนนั้นพายุฝนกระหน่ำซัดหมู่บ้าน แสงฟ้าแลบวาบผ่านหน้าต่างเผยให้เห็นเงาดำที่วูบไหวอยู่บนฝาผนังไม้ภวินสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงแหบพร่าข้างใบหู ผี เสียงกระซิบ คืนของข้า คืนชีวิตที่พวกเจ้าขโมยไปคืนมา ภวิน นั่นใคร ออกมาสิ อย่ามาทำตัวเป็นเงาหลอกหลอนกันแบบนี้ เขายกไฟฉายขึ้นส่อง แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าที่หนาวเหน็บ ที่กลางลานบ้าน อินกำลังจัดเตรียมพานพุ่มและควันธูปฟุ้งกระจาย แสงไฟจากเทียนไขสร้างเงายาวเหยียดที่ดูน่ากลัวบนฝาผนัง พิมพ์ผู้เป็นแม่ยืนมองอยู่ห่างๆด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด อิน ลูกเริ่มสงสัยแล้วนะ เราจะปิดบังเขาไปได้นานแค่ไหนว่าหมู่บ้านนี้อยู่ได้เพราะอะไร อิน เงียบซะพิมพ์ ถ้าไม่มีพิธีนี้ทุกคนในหมู่บ้านก็จะเหลือแต่กระดูก แกอยากให้ลูกเราตายหรือไง กัญญาพาพวินเดินลัดเลาะไปตามทุ่งดอกไม้ป่าที่บานสะพรั่งกลางหุบเขา บรรยากาศรอบกายสวยงามราวกับไม่มีอยู่จริง เธอยิ้มให้เขาเป็นครั้งแรก แต่เป็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความโศกเศร้า กัญญา ความงามบางอย่างก็มีไว้เพื่อมอง มิได้มีไว้เพื่อครอบครอง คุณเข้าใจไหมพวิน แต่ถ้าความงามนั้นถูกกักขังไว้ในกรงที่ชื่อว่าความเชื่อ ผมจะพังมันเอง ขณะที่พวินลองใช้กล้องฟิล์มเก่าถ่ายภาพป่า จู่ๆภาพในช่องมองภาพก็กลายเป็นสีเลือด เขาเห็นนิมิตในอดีตซ้อนทับขึ้นมา เป็นภาพพ่อของเขากำลังใช้ตะปูลงอาคมตอกลงบนโลงศพหิน ผมจำได้แล้ว คืนนั้นที่หลุมศพท้ายหมู่บ้าน พ่อไม่ใช่แค่สวดมนต์ แต่พ่อกำลังทำพิธีจองจำใครบางคน พิมพ์ พวิน พวิน แม่ขอร้อง หยุดครุดคุ้ยอดีตเถอะลูก เพื่อตัวลูกเอง ก้อยนั่งอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ แววตาของเธอกลายเป็นสีดำสนิท ผิวหนังดูซีดเซียวจนเห็นเส้นเลือดชัดเจน เธอหันมามองพวินด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ก้อย น้ำเสียงเปลี่ยนไป พวกแกทุกคนติดหนี้ข้า ความสาวของข้า ความฝันของข้า ข้าจะเอาคืนผ่านน้องสาวของแก พวิน พวิน ก้อย ตั้งสติลูก ออกไปจากร่างน้องสาวฉันเดี๋ยวนี้ พวินแอบไปพบกัญญาที่ศาลาริมน้ำในคืนพระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์อาบไล้ร่างของเธอจนดูราวกับวิญญาณที่โปร่งแสง กัญญา ฉันคือคำสาปที่แต่งตัวเป็นพรประวัน พวิน ฉันไม่มีวันแก่ ไม่มีวันตาย จนกว่าจะมีใครมาตายแทน ไม่ มันต้องมีวิธีอื่น ผมจะพาคุณออกจากวงจรนี้เอง เขากุมมือเธอไว้ และพบว่ามือของเธอเย็นเยียบดั่งน้ำแข็ง เช้าวันต่อมา ชาวบ้านคีรีบรรพตมายืนล้อมรอบบ้านของพวิน ทุกคนถือจอบเสียมและมีแววตาประสงค์ร้าย แสงแดดที่แผดส่องทำให้บรรยากาศดูตึงเครียด ชาวบ้าน ถ้าแกปล่อยตัวมันไป คืนนี้หมอกจะกลายเป็นเลือด แกจะรับผิดชอบชีวิตพวกเราไหวเหรอพวิน ถ้าความสงบของพวกคุณต้องแลกกับการทรมานผู้หญิงคนหนึ่ง ผมก็ขอเลือกความชิบหายดีกว่า อินก้าวออกมาจากฝูงชนพร้อมกับกริชโบราณในมือ เขาจ้องหน้าลูกชายด้วยความเด็ดขาด เถาไปพวิน อย่าให้พ่อต้องทำร้ายลูกตัวเองเพราะเห็นแก่ผู้หญิงที่ไม่มีแม้แต่ลมหายใจคนนั้น พ่อรักผม หรือรักอำนาจที่ได้จากการบูชายัญเธอกันแน่ พวินรีบวิ่งเข้าบ้านเพื่อพากัญญาหนี ทั้งสองหนีเข้าไปในส่วนลึกที่สุดของป่าผาเมคา ต้นไม้ใหญ่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เพื่อขวางทางพวกเขา เสียงฝีเท้าชาวบ้านไล่หลังมาติดๆ กัญญา หนีไปเถอะพวิน ป่าแห่งนี้ไม่ยอมให้ใครออกไปง่ายๆหรอก มันรักเลือดของคนแปลกหน้า พวิน ถ้าผมจะตาย ผมก็จะตายในฐานะคนที่พยายามจะช่วยคุณ ไม่ใช่คนขี้ขลาด ที่กลางถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เงาทมิฬขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นจากม่านหมอก มันคือวิญญาณบรรพบุรุษที่คอยคุมหมู่บ้าน ใบหน้าของมันเปลี่ยนรูปร่างไปมาอย่างน่าสยองขวัญ วิญญาณบรรพบุรุษ เจ้ากล้าดียังไงมาทำลายพันธสัญญาศตวรรษ จิตสำนึกแห่งผาเมคาจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไป พวิน พันธสัญญาที่สร้างบนน้ำตาของคนอื่น มันไม่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือคำสาป พวินใช้กล้องฟิล์มเก่าที่บรรจุฟิล์มอาคมกดชัตเตอร์ แสงแฟลชสว่างวาบดังระเบิดแสง ทำลายเงาทมิฬจนสลายไป กัญญาทรุดตัวลงในอ้อมกอดของเขา ร่างกายของเธอเริ่มมีความอบอุ่นขึ้น กัญญา ขอบคุณนะ ที่มองเห็นฉัน ไม่ใช่ในฐานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง พวิน จับมือผมไว้กัญญา แสงสว่างนั่นคือทางออก เราจะไปเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกัน แสงอาทิตย์แรกของวันใหม่สาดส่องผ่านยอดผาเมคา หมอกที่เคยหนาทึบสลายหายไปจนหมดสิ้น เผยให้เห็นทิวทัศน์ที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา กอยวิ่งเข้ามาหาพี่ชายด้วยรอยยิ้มสดใส พี่พวิน ดูสิ หมอกหายไปหมดแล้ว แสงแดดอุ่นจังเลย พวิน หันไปมองกัญญาที่ยืนอยู่เคียงข้าง แววตาของเธอสงบนิ่งและเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา ใช่ และต่อจากนี้เราจะจดจำที่นี่ในฐานะบ้าน ไม่ใช่คุกอีกต่อไป